Tukta Style สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตุ๊กตาจะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงจากอาหารปลากันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี อาหารปลา พิมพ์วงกลมขนาด 7 นิ้ว ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆและมีดคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานกระทงกันก่อนนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้ววางเรียงต่อกันแนวนอน เรียงจนเต็มพิมพ์เลยนะคะ ตุ๊กตาทำ2ชั้นค่ะ ที่สำคัญอย่าแตะน้ำเยอะนะ เพราะจะทำให้อาหารปลาละลายและยุบตัวได้ค่ะ รอให้เขาเซ็ตตัวสักครู่แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำหัวใจกันเลย นำอาหารปลาหั่นเฉียงตามแบบในคลิปเลยนะคะ แตะน้ำแล้วประกบกันจะได้หัวใจแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาทำดอกไม้กันต่อเลยนะคะ นำอาหารปลามาหั่นครึ่งเพื่อทำเกสรดอกไม้ ในส่วนของกลีบดอกไม้ เราจะหั่นครึ่ง เสร็จแล้วหั่นครึ่งอีกครั้งหนึ่ง นำกลีบดอกไม้มาแตะน้ำและประกอบกันเป็นดอกไม้ตามแบบในคลิปเลยนะคะ เรามาเริ่มประกอบกระทงกันค่ะ นำดอกไม้มาติดตรงกลางฐาน แล้วนำหัวใจมาติดรอบๆดอกไม้อีก2แถวตามแบบในคลิปเลยนะคะ เวลาเพื่อนๆทำเสร็จแล้ว ให้นำไปผึ่งลมหรือตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วเก็บใส่ถุงปิดปากให้มิดชิดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ